ปิงชัว
มึงเอา
มานี่ทำไม
เอาลูกมึงไปเก็บก่อนก่อนมันจะแล่นออกไป
ฮะ
ความรักก็เหมือน ไอ้กอนเอาอีกแล้วเอ็ม เอ็มไอ้กอนเอาอีกแล้ว ผมชื่ออาร์ตจำไว้นะพี่โอเคอาร์ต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  เอ็มไอ้กอนเอาอีกแล้ว ความรักก็ <laughs> ไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนเดิมเนี่ย ความรักก็ต้องเหมือนเดิม ผมขึ้นมสี่ละเอาดี เอาดี ขึ้นมสี่แล้ว ข้านอนน้ำผู้เฒ่าพี่รู้ได้ไงผมเด็กน้อย เพิ่งขึ้นมสี่เนาะ เป็นงั้นไป <laughs> เออเป็นงั้นไป เป็นงั้นไป อิ่มมาเป็นไปทั่ว พี่ลายล้นหลังปะ ลายล้นดาก ไม่ล้นแค่หลังแล้ว ดากก็ล้น เต็มหลังไหมพี่ เต็มตูด เอ้ยทำไมโอเคให้หน่อยครับทำทำไมอ่ะ บอก เอ้ยอีม แมวมึงมาอีกแล้ว อีม ลูกมึงมาอีกแล้วเนี่ย ไม่สักลงขาไม่คิดจะรักเลยเหรอ <laughs> อิมมึงปล่อยลูกมึงโดดมาได้ไหนมันท้องอยู่อ่ะ มึงก็ปล่อยมันโดดมาสิใส่กระโปรงหรือกางเกงครับนั่นกระโปรงค่ะกระโปรงนักศึกษา กูไปตากผ้าเริ่มปิดฟอไปแล้วพี่ อิม มันท้องอยู่มึงก็ปล่อยมันโดดมาสิ ดีจ้าคนสวย ขอบคุณค่ะพี่ หนุ่ม บิงซู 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 มานี่มานี่มานี่ ทุกคนดูแมวเรา ทำหน้ากูเท่ มึงโดนเท่ บายบายพี่โอเค มันโดดมามึงหันนี่ กูตื่นเบิดอิน มันเป็นผีหลอก ท้องโคตรใหญ่อ่ะ บิงซู บิงซู มา แบบนี้ไม่โก โดดมาว่าสั่นท้องกับท้องแมวก็ได้แมวกับพ่อแมว บิงซูมานี่ มานี่ น่ารักขอบคุณค่ะ บิงซูมานี่มานี่เร็ว เอาแมวก่อนทุกคน มาเร็วเร็ว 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 ใครอยากดูแมว นี่
บิงซู
มึงเอา
มานี่ทำไม
เอาลูกมึงไปเก็บก่อนก่อนมันจะแล่นออกไป
ฮะ
แม่งโดดมาได้จังไดวะท้องก็ใหญ่บึง มันเหมือนอ้วนอะ อีอี